สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับผม มื้อนี้บ่าวนัดพามากินส้มนะครับพี่น้อง ส้มแบบส่วงๆ เลยพี่น้อง แดดฮ้อนๆ บรรยากาศหน้านอนแนวนี้ มันต้องจัดเด้พี่น้อง บ่าวนัดว่ามันต้องจัดจักหน่อยนะ บ่จัดบ่ได้ มันสิเฮ็ดงานบ่ได้ครับ จักหน่อยนี่บ่ายก็เข้างานแล้ว เอ้า จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้บ่าวนัดนี่เด้อพี่น้องเด้อ มากินแซ่บๆ มาเลยพี่น้อง กับบักม่วงอิหยังก็บ่ฮู้ครับ บ่าวนัดบ่ฮู้เลยครับ ฮู้แต่ว่าหิวกินเท่านั้น จัดเลยพี่น้อง แจ่วก็น้อยเดียวหนึ่งพี่น้อง โอ้ย ว่าสิตักโตๆ จักบาท มันบ่แม่นแจ่วน้ำพี่น้อง ครับ คันแจ่วน้ำ บ่าวนัดก็สิคุยได้ เอา ส่ำนี้ก็เอา มันกรอบอีหลีพี่น้อง สมพอเขาเจ้าพากันกินกันเด้อ สมพอมันแพงพี่น้อง มันก็พอปลูกไว้ถ้ากินอยู่เด้เนาะพี่น้องแนวเนาะ เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง กินเบิดขวดแนวนี้มันก็สิรู้สึกว่ามีได้กลิ่นยางมันนะครับ มันก็สิมีกลิ่นแบบ มีคล้ายๆ แบบว่ายางมันกัดลิ้น โอ้ แนวนั้นล่ะมันธรรมชาติดีพี่น้อง กินเบิดในนี่บ่หันพี่น้อง บ่าวนัดกินเบิดใน ส้มพอดีบ่ส้มแฮง แบบว่า พอดีกินวันเถาะพี่น้อง บักม่วงส่ำนี่ อันไผบ่ทันกินกะจัดเลยเด้อพี่น้อง จัดเลย โอ้ สามหน่วยกะเปิดอาลาดแล้วพี่น้อง กินเบิดนี่ก็ขี้แตกพอดีล่ะผมว่า คันอิ่มก็พอ อย่าฝืนพี่น้อง บักม่วง หน้าบักม่วงยามนี้พี่น้อง กินยามใดก็ได้ อย่าไปเสียดายมัน พอแล้วพี่น้อง ขนาดถุงละ 20 บาทเด้อพี่น้อง บ่าวนัดซื้อมา กินให้เบิดเถาะ ห้าหน่วยก็อิ่มล่ะ เอ้า เป็นอันว่า คันผู้ใดมักกินส้มนะครับพี่น้อง ก็หาซื้อได้เด้อครับเด้อ คันสำหรับไผอยู่บ้านนอกคอกนาเฮาก็บ่ต้องซื้อพี่น้อง เอาบักม่วงเจ้าของสบายเลยพี่น้อง แต่ว่าอยู่ในเมืองในนาเฮาก็จำเป็นต้องซื้อพี่น้อง แต่ว่าบอกเลยว่าแซ่บบักม่วงแบบนี้ แต่ว่ากับบักม่วงอื่นมันก็ลองกินคือกัน มันก็แซ่บเบิดคู่บักม่วงหั่นล่ะ แต่ว่าบักม่วงอันนี้มันแบบพอดีคำดีนะพี่น้อง ไผอยากกินก็หามากินเด้อพี่น้องเด้อ ส่วงครับ มีประโยชน์นำ ได้วิตามินซีนำพี่น้อง ตาสว่างเลยพี่น้อง สำหรับผู้ใดอยากชมผลงานเรื่อยๆนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้บ่าวนัดนำนี่เด้อ แล้วก็กดกระดิ่งนำพี่น้อง คันกดกระดิ่งนี่มันก็สิคอยแจ้งเตือนพี่น้อง ให้พี่น้องได้เข้ามาเบิ่งก่อนไผนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ แซ่บหลาย ไว้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ